ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันดีๆนะคะ ตอนนี้ก็วันที่ ใกล้ วัน เกิด birthday นะคะ ก็เลยเป็นของ ก็เลย unboxing นะคะ สิ่งนี้ที่ได้มา ไม่ใช่โกโก้วาแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ เอ่อ เคยเคย เคยใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ก็กล่องสีน้ำตาลนะคะ ขึ้นไปบน shop เขานะคะ ก็ขึ้นไปบน shop เขาก็ไปถึงก็ไปถามหา New Collection นะคะ ถามหา New Collection แล้วเขาก็ ให้ดูนะคะ แต่รู้สึกว่ายังไม่ยังไม่ใช่ไม่โดนก็เลยถามหารุ่น Limited เลยนะคะเขาก็เลยให้เป็นขึ้นไปส่วนตัวเลยนะคะ ขึ้นไปถึงสามชั้นนะคะ ชั้นสามเดินขึ้นไปชั้นสามก็ก็เลยได้สิ่งนี้มานะคะ เขาบอกมีชิ้นเดียวนะคะ เป็น limited ของโซนยุโรปนะคะ ที่เรามาเที่ยวบูดาเปสต์นะคะ ก็กล่องสวยมากเลยค่ะกล่อง แต่โบเดี๋ยวเรามาดูโบกันนะคะว่า โบเขาเป็นโบเรียบๆแอบเสียใจนิดนึงตรงที่เป็นโบเรียบๆเป็นผ้าแบบแต่ผ้าดีนะคะ เนี่ยผ้าดีแต่เราชอบโบที่เป็นลายเนี่ย ได้มันนิดเดียวเอง <laughs> ลืมขอเข้าไปนะคะ โบที่เป็นลายบลูเบอร์รี่อันเนี้ย ได้มาพร้อมใบอ่ะ อันนี้สำหรับ อ่านี่เป็น shop ของบูดาเปสต์นะคะ ก็ tax refund tax ต่างๆ พร้อมใบ cer แล้วก็พร้อม refund นะคะ ก็มีลายลักษณ์อักษร ออกจาก shop มานะคะ เนี่ยนะคะได้มา ก็ใส่ซองให้ มาอย่างดีนะคะ ก็บริการดีมากนะคะ ขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะคะ ขึ้นไป ก็หยิบ จับให้เราได้ทุกรุ่นที่เราต้องการเลยนะคะ แต่รู้สึกบลูเบอร์รี่เขาก็จะเดิมๆนะคะ แบบเขาก็เดิมๆ ของสีน้ำตาล โอ้ my goodness สวยงาม สีเขียวอ่อน โอ้โห กล่องข้างในนะคะ รุ่น special จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เนี่ยก็จะแตกต่างนะคะ ก็ special นะ จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าขนาดไหนนะคะ นี่ รุ่น limited นะคะประมาณนั้นเลย กล่องสีนี้น้ำตาลเขียว นะคะ ถุงก็ออกเป็นสีแบบ นะ ถุงก็ประมาณนี้นะคะ สีแบบ อมเขียว อม จะว่าเหลืองก็ไม่เหลืองนะคะ อมเขียว โอ้ยลืมขอโบชอบบูโบของบลูเบอร์รี่แต่ว่าดูสิจะได้ โอ้โห โอ้ย สวยงามสวยงาม เดี๋ยวในข้างในข้างในทายสิว่าของขวัญวันเกิด ปีนี้จะเป็นสีอะไร อันนี้นะคะเขาก็เป็น มีเนี่ยกันแทกกันรอยกันอะไรมาให้นะคะ เนี่ย สายมาแบบ สายดีไซน์เขาก็อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะคะ รุ่นไหนเขาทำกัน ก็เรียบง่ายแต่ดูดีนะคะ เคยมีกุชชี่นะคะ ก็สายเป็นสาย พันๆอย่างเงี้ยนะคะกุชชี่ก็ แต่จะคนละพันคนละแบบนะคะ อันนี้ นี่ไงสีฟ้า อุ้ยขน ไม่ใช่หนังเขาเป็น calfskin นะคะ ก็จะมีความแบบ เอ่อ <laughs> ต้องทนุถนอมนะคะ ต้องประมาณว่าต้องทนุถนอมเปิดนะคะทำช่องช่องไว้ให้ ก็ต้องดูนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย เป็นสีฟ้ารุ่น limited รุ่นนี้มีใบเดียวแต่เป็นสีฟ้าด้วยนะคะ ข้างในชอบข้างในนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังมีรหัสมีโค้ดอะไรของเขาในนี้นะคะ เนี่ย ในนี้ให้มา ชอบที่เป็นผ้า เพราะว่าข้างในเป็นหนังแต่ซับด้วยผ้าอีกทีนะคะ แล้วก็มีรหัสโลโก้อะไรของเขา ทุกด้านเลยนะคะ อืม ด้านนี้ก็มี มีนะคะ ข้างในแต่จะเห็นกันหรือเปล่า แต่ก็มีนะคะ มีมีโลโก้ แล้วก็เขียนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู make in นะคะ จะดูว่า make in make in <laughs> อิตาลีค่ะ ที่แรกเราคิดว่าจะเป็น French นะคะ แต่ว่าทำไมเป็นอิตาลี นั่นนะคะ จริงๆแล้ว จริงด้วยเป็น อิตาลี อ๋อ แต่ว่าหนังเขาต้องต้องทนุถนอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยแบบหนัง calfskin calf แบบ เป็นน่าจะ baby calf นะคะ แล้วก็ นี่เขาก็มีแปะมาให้ special ก็คือ เป็นสี special แล้วก็ตรงนี้แล้วก็สายนะคะที่ special อันนี้ก็ crossbody ได้หรือจะเราจะถือเป็นลักษณะ แบบ เดี๋ยวกันนะคะ เขาทำแบบสั้นสะพายนะคะ นอกจาก special ตรงนี้ limited ตรงนี้แล้ว <laughs> เขาก็ยังเป็นเป็นเท้าของที่เราวางกระเป๋าอะค่ะอันนี้เอาออกถามเขาเอาออกไม่ได้ ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมต้องมีแบบที่วางกระเป๋าเป็นแบบเท้าเลยนะเพิ่งเคยเห็นนะคะปกติเอ้าแต่นี่เขามีบลูเบอร์รี่ด้วยด้านนี้อะ อะก็มีบลูเบอร์รี่เนี่ยสแตมป์ไว้หนาแน่นอยู่นะคะ ตรงเนี้ย ถ้ามองตรงนี้อาจจะแบบบางคนก็ยังจะไม่ชินกับโลโก้นี้นะคะ แต่ตรงเนี้ยก็โอเคเขียนว่าบลูเบอร์รี่ เอ่อ crossbody ก็จะยาวไปนะคะ ก็ก็พอดีไม่ยาวนะคะสำหรับคนสูงร้อยหกสิบก็กำลังดีนะคะร้อยหกสิบ up ก็ เดี๋ยวนะคะ เขาให้ทำสายสั้นได้ ยาวได้ สายสั้นก็คงจะ ต้องเราจะต้องดึงมาแบบ ประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะทำแบบ อย่างนี้เออยังไงยังไงเออ เดี๋ยวนะคะ ราคาก็เอ่อ refund tax คืนได้นะคะ รุ่นนี้ refund tax อืม แล้วก็ได้ ก็ รู้สึกว่าเขาจะ up ราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบรนด์ up ของเขาขึ้นเรื่อยๆ โอ้ขอจริงๆแล้วเขาให้ถือแบบเนี่ยถ้าเราดึงแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ตัดตัวนี้ออกนะคะ จริงๆแล้วก็ทำเป็นทบสะพายไหล่สะพายบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ น่ารักจริงๆเลยนะคะ แบบว่าแต่ก็ เออ สีเขียวทำไมก็ไม่ทำมาให้มันแบบว่าเป็นสองเป็นสีเดียวนะ แต่เขาก็ทำมาสองสีก็ไม่เข้าใจของเขานะคะ เพราะทำมาเป็น limited แล้วไม่เคยมีกระเป๋าสีฟ้าเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าสีฟ้าแบบ หนังเขาก็แบบเป็น มีรอยของเขาในตัวนะคะ รอยแบบ เหมือนหนังของชาแนลอะค่ะ คือไม่เรียบสักทีเดียวนะคะ ก็ต้อง เขาก็จะมาสภาพของเขาอย่างนี้นะคะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ก็คือแกะกล่องมาแล้วก็ ไม่ใช่หนังเรียบสักทีเดียวนะคะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นะคะ แต่ก็ต้องมีความทะนุถนอมนะคะ เพราะเขานุ่มนิ่มมาก อืม หอม หอมสไตล์ เอ่อ calfskin นะคะหอมเหมือน calfskin เพราะเขาบอกเขาเป็น calfskin เนี่ยมีช่องเล็กๆ ช่องเล็กๆ อันนี้อะไรของเขาเนี่ยเขามาเนี่ย ราคาก็ ครึ่งค่อนครึ่งค่อนแสน ก็ไม่เบาทีเดียวนะคะ ราคาเขาก็ ถือเป็นรุ่นที่แบบ ก็สักใบหนึ่งนะคะสำหรับ birthday Unboxing for birthday ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์มากกว่า เอ่อของที่ได้มานะคะทริปยุโรปทริปนี้นะคะ ก็ออกก็จะมีก่อนหน้านี้ก็ จะเป็นหลุยนะคะ หลุย แต่ว่าหลุย ก็ เลื่อนดูนะคะ เลื่อนดูในอีก สคริปต์หนึ่งนะคะ อี พี อีก อี พี หนึ่งนะคะ แต่ว่าทริปนี้ที่ได้มาก็ มี feel ว่า <laughs> เขาเชียร์เขาสนับสนุนนะคะ เพราะเป็นรุ่น limited แล้วเขาก็เอามาให้ลองทั้งร้านแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าน่าจะใบนี้จริงๆก็เลยได้มานะคะ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะเพื่อนๆแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ